สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Ploywy Review กันค่ะส่วน EP นี้นะคะพลอยจะพาเพื่อนๆไปทำบุญกันค่ะ ทุกคนจะไปไหว้วัดทั้งหมด 9 วัดไปทำบุญ 9 วัดนะคะ แต่ว่ายังไม่ชัวร์นะคะ ว่าจะเก็บครบทั้ง 9 วัดไหมเพราะว่าวันนี้พลอยตื่นสาย แผนที่วางไว้คือจะออกประมาณ7:30แล้วจะเสร็จประมาณ5 โมงค่ะเพื่อนๆแต่ว่าออกวันนี้คือออกแบบออก 10 โมงเช้าค่ะทุกคนคือแบบมันสายแล้วอะก็ไม่รู้จะเก็บครบ 9 วัดไหมนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มากับคุณแฟนนะคะ แฟนขับรถให้ก็ <laughs> เมื่อกี้แอบมองกล้องเหรอ <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววัดแรกที่พลอยกับแฟนจะไปนะคะ ก็คือวัดไร่แตงทองค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่พลอยค่อนข้างแบบ โปรดปรานนะคะ ไปบ่อยอะค่ะ ปีนึงก็ไปหลายครั้งอยู่นะคะ ก็ไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดไร่แตงทองกัน ตอนนี้เราก็ถึงวัดไร่แตงทองกันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปตรง จุดไหว้กัน
วัดไร่แตงทองนะคะ เป็นวัดชื่อดังของจังหวัดนครปฐมค่ะ จะอยู่อำเภอกำแพงแสนค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมานะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง และจุดที่ต้องมากราบไหว้เลยนะคะ ก็คือตรงรูปปั้นหลวงปู่หลิวนะคะ ที่นั่งอยู่บนหลังพญาเต่าเรือนองค์ใหญ่ตรงนี้เลยค่ะ ตอนที่เราซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เขาจะให้ทองคำเปลวมาด้วยค่ะ ให้เรามาแปะตามจุดต่างๆนะคะ มีทั้งหมด 5 จุดด้วยกัน ที่พลาดไม่ได้อีกอย่างนะคะ ใครมาแล้วต้องมาลอดใต้ท้องพญาเต่าเรือนด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าลอดใต้ท้องพญาเต่าเรือนนะคะ ก็จะมีอายุยืนเหมือนเต่าแล้วก็ร่างกายจะแข็งแรง หรือเราจะอธิษฐานขอพรก็ได้นะคะ เวลาลอดก็คือให้เอามือแตะขึ้นไปตรงท้องเต่านะคะ แล้วก็เดินลอดผ่านไปได้เลย เมื่อเราแปะแผ่นทองคำเปลวครบ 5 จุดนะคะ จุดที่ 5 ค่ะ จะเป็นจุดที่เราสามารถเอาหัวของเราค่ะ แตะที่ใต้เท้าของพญาเต่าเรือนนะคะ แล้วก็อธิษฐานขอพรจากจุดนี้ได้เลย
โอเคค่ะ เราก็ไหว้หลวงปู่หลิว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันวัดต่อไปกันเลย ตอนนี้กำลังไปวัดที่2นะคะ วัดที่2ก็คือวัดประชาราษฎร์บำรุงนะคะ หรือว่าวัดรางหมันค่ะ ซึ่งมันจะอยู่ไม่ไกลจากวัดไร่แตงทองนะคะ ไม่ไกลมากก็ขับไปประมาณ10 กว่านาทีปะกี่นาทีนะ เดี๋ยวดูก่อน ก็จากวัดไร่แตงทองนะคะ ขับไปประมาณ15 นาทีก็ถึงค่ะ
วัดที่2นะคะก็คือวัดประชาราษฎร์บำรุงหรือว่าวัดรางหมัน ที่นี่วิหารจะเป็นสีขาวนะคะ แต่งด้วยปูนปั้นสีขาว แล้วก็จะมีประติมากรรมพวกรูปปั้นเทวดาพญานาคแล้วก็มังกรค่ะ ภายในวัดนะคะก็จะมีหลวงปู่ดำที่เป็นพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์ทรงเครื่องให้เราได้กราบไหว้
เสร็จจากวัดที่ 2 แล้วนะคะ เราจะไปต่อกันที่วัดพระปฐมเจดีย์เป็นวัดที่ 3 กันค่ะ ซึ่งถ้าเดินทางจากตรงวัดตรงนี้ไปนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 44 นาที ประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวไปกันเลย
ร้อนมากครับ
เออร้อนมากเลย
วัดพระปฐมเจดีย์นะคะ จะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนครปฐมค่ะ ซึ่งพระปฐมเจดีย์ที่นี่นะคะ เป็นเจดีย์ที่ใหญ่และสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยค่ะ ที่นี่จะมีทั้งหมด 4 ประตู ไม่ว่าเราจะเข้าจากประตูไหนนะคะ ก็สามารถกราบไหว้ได้จากทางประตูนั้นได้เลยค่ะ
ร้อนมาก ร้อน เดี๋ยวเราก็จะไปหาน้ำกินนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปต่อกันวัดที่ 4 กันค่ะ เสร็จจากวัดที่ 3 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดที่ 4 กันนั่นก็คือวัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารกันค่ะ ซึ่งห่างจากตรงวัดพระปฐมเจดีย์ไม่ไกลนะคะ จะขับไปประมาณ 15 นาทีค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2นิดๆแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า เราจะทัน 9 วัดไหมคะวันนี้ โอเคค่ะ ไปต่อกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดนี้ ไม่หันตาม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดแล้วนะคะ ไปไหว้พระทำบุญกันค่ะ
วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารนะคะ ถูกสันนิษฐานว่าสร้างวัดขึ้นราวช่วงพุทธศักราช 2324 วัดแห่งนี้นะคะ อยู่ใกล้กับวัดพระปฐมเจดีย์มากค่ะ ซึ่งห่างกันแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้น วัดที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบมากค่ะ คือตอนที่พลอยกับแฟนมาถึงนะคะ แทบจะไม่เห็นแบบคนมากราบไหว้เลยค่ะ หรือว่านักท่องเที่ยวก็คือน้อยมาก ไหนๆก็มาแล้วพลอยก็ขอเลขเด็ดติดกลับบ้านไปสักนิดนึง ไม้แรกได้มาแค่ตัวเดียวนะคะ งั้นพลอยจะขอเคาะอีกรอบนึงค่ะ เขย่ารอบ2นะคะ พลอยได้มาอีก2ตัวค่ะ ก็เอามาต่อกันเป็นเลข3ตัวตรงค่ะทุกคน
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันวัดที่ 5 เลยนะคะ ก็คือวัดศรีสะทองกันค่ะ ให้พี่ฝงพักก่อน มีคนสลบแล้วนะคะ ไม่ไปแล้ว ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่วัดศรีสะทองแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงพอดีเป๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปไหว้กันค่ะ
วัดศรีสะทองนะคะ ที่นี่นะคะ เป็นที่สักการะของพระราหูชื่อดัง จากที่พลอยสังเกตนะคะ ก็คือมีทั้งนักท่องเที่ยว มีทั้งคนไทยนะคะ ที่มาสักการะพระราหูองค์ดำขนาดใหญ่องค์นี้ค่ะ เขาว่ากันว่านะคะ ใครที่ได้ไหว้พระราหูแล้วนะคะ ท่านจะช่วยปัดเป่าพวกเรื่องร้ายๆออกไปค่ะ แล้วก็จะทำให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามา อย่างพวกของสำหรับไหว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธูปหรือดอกไม้นะคะ เขาก็จะเป็นสีดำเป็นหลักค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อของดำ8อย่างนะคะ มาขอโชคขอลาภขอความสำเร็จได้ค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จวัดที่5ป่ะ หรือ6 5 6แล้วเหรอ นี่วัดที่6เหรอ6เหรอ7 8เขาก็อีกแค่3วัดดิใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวไปต่อกันวัดที่6เลย <laughs> สภาพไม่ไหวเลยทั้งคู่ โอเค ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เพิ่งเสร็จจากวัดที่5ค่ะ เมื่อกี้เขาจะผิดว่าเป็นวัดที่6นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันวัดที่6นะคะ ก็คือวัดกลางบางแก้วนั่นเองค่ะ ก็รอบนี้เดี๋ยวพลอยขับอีกรอบค่ะ โอเคไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงกันวัดที่6แล้วนะคะ ก็คือวัดกลางบางแก้วค่ะ แถวนี้มีไก่มีนกมีอะไรขันเต็มไปหมดเลยทุกคน ไปดูภายในวัดกัน
วัดกลางบางแก้วนะคะ เป็นวัดที่ถือว่ามีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวพลอยจะพาเพื่อนๆไปชมด้านในกันเลย
มาถึงกันวัดที่6โอ้ยข้างในสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดู
วัดกลางบางแก้วนะคะ จะตั้งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ภาพจิตรกรรมฝาผนังในอุโบสถนะคะ อันนี้เป็นศิลปะในช่วงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ โดยวาดโดยช่างยอดฝีมือ ในคลิปว่าสวยแล้วนะคะ ของจริงอยากจะบอกว่ามันงดงามมากทุกคน คือแบบภาพคือมันดูแบบมีศิลปะมากๆ และมันเป็นงานศิลปะที่ค่อนข้างละเอียดมากๆกับเพื่อนๆ คือแบบทุกคนคืออยากให้มาดู detail รายละเอียดต่างๆของภาพตามกำแพงฝาผนังนะ คืออยากจะบอกว่า detail แบบละเอียดมาก จากที่สังเกตนะคะ ที่นี่เขาจะไม่มีธูปเทียนวางให้ค่ะ น่าจะไม่อนุญาตให้จุดธูปเทียนในการกราบไหว้นะคะ เพราะคิดว่าอาจจะไปทำให้เกิดเขม่าวควันและอาจจะมีผลต่อพวกงานจิตรกรรมต่างๆบนฝาผนังหรือว่าบนกำแพงนะคะ
ตอนนี้นะคะก็กำลังเดินทางไปวัดที่7กันนะคะ ก็คือวัดสามพรานนั่นเองค่ะ ก็ใกล้ถึงแล้วตอนนี้เป็นเวลา 3:51 นะคะ ขับอีกประมาณ 1.2 กิโลเมตรก็ถึงแล้วค่ะ พี่ฟงก็คือน็อกไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงกันที่วัดสามพรานแล้วนะคะ เราจอดรถแล้ว เดี๋ยวเราต้องข้ามสะพานตรงนี้ไปนะคะ สะพานแบบแอบน่ากลัวอยู่ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะพาน จะเป็นแบบสะพานไม้แต่เขาทำสะพานดีมากเลยนะมีอย่างนี้ ก็เดินข้ามสะพานกันนะคะ นี่เขาจะมีเขียนผ้าแดง นี่นะคะ เมื่อกี้นะคะ เขาก็จะมีให้เราเขียนใบนะคะ เป็นชื่อของคนในครอบครัวเรา จะมีดอกไม้ แล้วก็จะมีธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้มาให้นะคะ แล้วก็ให้เราขึ้นไปไหว้ตรงนี้ค่ะ นี่ก็เดี๋ยวจะไปกัน นี่นะคะที่เราจะไปพา สุดยอดเลยแสบตาเวอร์ ตรงพื้นเขาก็จะมีเป็นรูปมือ มือแบบมือคนเลยอะเหมือนแบบมือคนแบบประทับมา แล้วก็จะมีชื่อ เขาจะไหว้ตามวันวันเกิดนะคะ นี่ของแฟนของเราก็เกิดวันศุกร์นี่เราเกิดวันพฤหัส อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปหาวันพฤหัสกันนะ น่าจะอยู่ข้างๆกันนะ ของเราก็จะเป็นวันพฤหัสตรงนี้นะคะ จุดแรกนะคะเขาจะมีให้ไหว้ธูป แล้วก็มีธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้นะคะส่วนพวงมาลัยอันนี้กับผ้าแดงนะคะจะไป ไหว้กันที่ชั้น16นะคะ คน คือเขาบอกว่าอันนี้ต้องไปไหว้ชั้น16ใช่ป่ะแล้วทุกคนดูลิฟต์ เดินขึ้นเหรอ <laughs> ไปค่ะ เรามีศรัทธาอันแรงกล้า ไปค่ะชั้น16ไปยังไงต่อ ไม่เห็นมีทางไปเลย นี่เหรอทางนี้เหรอ ทุกคนทางขึ้นมาเป็นแบบเนี้ย ตอนแรกเรานึกว่าจะมีลิฟต์16เลยเหรอ เราถึงชั้น2ละ มันคือทางลาดจัง ไม่ได้รักเราก็ด้วย ชั้น4แล้วค่ะ สู้ต่อไป16ชั้น ไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม16ใช่ป่ะไม่ใช่6ใช่ป่ะ ชั้น5แล้ว ชั้น5แล้ว แล้วแบบ ทุกคน จะบอกว่าพื้นทางที่เดินนะ เดี๋ยวให้ดู ทางที่เดินคือมันจะแบบ คู่ค่ะ คู่ค่ะ ทุกคน เราอยู่ชั้น6ละ อีก10ชั้น จะไปทันอีก2วัดไหม ยอดปังปังยอดปังปัง ยอดปังปัง ชั้น9ละ เหลือ7ชั้น
ต้องลงอีกนะ
ถ่ายไม่ไหวแล้วทุกคนขอเราเดินขึ้นก่อนแล้วกัน เหลือ7ชั้น ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ชั้น14แล้วมันไม่ใช่ทางลาดแหละ เข้ามาข้างใน โอ้ยเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก ไหนวะ นี่มันชั้น14ไม่ใช่เหรอต้องขึ้น คนดูเหงื่อ ต้องขึ้นอีกเอายังไม่ถึงหรอ ที่รักรอด้วย ในที่สุดก็ถึงแล้วค่ะ ไม่เหนื่อยขึ้นไป โอ้ย อากาศข้างบนดีมากลมดีมากอ่ะ โอ้ยลมดีมาก แล้วเดี๋ยว ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งตอนนี้ชั้น15เวลาเขาขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ความพยายามของเรา ในที่สุด ก็มาถึงแล้วโว้ย ในที่สุดก็มาถึงแล้วโว้ย ไม่ใช่อยู่นู่นอยู่นู่นอ้าวขึ้นมาผิดอันจ้ะ ต้องไปฝั่งนั้น เปลี่ยน
จากที่พลอยขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ จะเป็นทั้งหมด 16 ชั้นนะคะ ซึ่งมีระยะทางอยู่ที่ 350 เมตร จริงๆอะระยะทางมันไม่ได้แบบไกลนะคะ แต่ว่ามันเป็นทางลาดทำให้เวลาเดินขึ้นมาคือมันเหนื่อยมากทุกคนเหมือน feel แบบเดินขึ้นเขาอะพอขึ้นมาถึงนะคะ ก็ให้ด้ายแดงมาผูกค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่ามันเหนื่อยจนลืมขอพรเลยทุกคน คือเราก็มาถึงปุ๊บแล้วเราก็ผูกแล้วเราก็แบบชมวิวทิวทัศน์ที่สามารถมองได้แบบ 360 องศาเลยค่ะ แล้วคืออยากจะบอกว่าอากาศดีมาก ลมเย็นมาก แต่พลอยกับแฟนก็อยู่ไม่นานค่ะ ก็คือแบบพอผูกเสร็จก็ลงเลยค่ะ เพราะว่าแดดด้านบนค่อนข้างร้อนนะคะ
เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มาก คือเรามาแบบเราไม่ได้ดูว่าต้องมีเดินขึ้นนะเนาะ หน้าที่รักแบบหมดหวังเหนื่อยล้า
เสร็จวันนี้แล้วกลับเลยเลย
<laughs> เป็นไงบ้างคะวัดที่7
นี่น่าจะวันที่9แล้วล่ะ
วันที่7คนนับไม่ผิดวันที่7อยู่ สภาพตอนนี้หลังจากเสร็จวันที่7สภาพตอนนี้หลังเสร็จวันที่7นะคะ ก็คือจะเป็นลมกันแล้วเมื่อกี้เดินขึ้นไป16ชั้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปต่อกันที่วัดไร่ขิงกันค่ะ เป็นวัดที่8และวัดสุดท้ายจะเป็นชื่อวัดวัดธรรมอะไรสักอย่าง เดี๋ยวขอไปกดดูอีกรอบนึงก่อน แต่ตอนนี้จะเป็นลมแล้วอะสลับเป็นให้พี่ฝงขับแทนแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้เหนื่อยมาก เหงื่อแตกแบบพักเลยอะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดไร่ขิงเลยค่ะ วันนี้ที่วัดไร่ขิงเขามีตลาดนัดด้วยอะ เกือบแล้ว เกือบจะไม่ได้ไหว้วัดไร่ขิงแล้วนะคะ เพราะหาที่จอดรถไม่ได้ ใช่นี่น่าจะวัดแล้วแหละ นี่ค่ะ วัดที่8แล้ว เย้ ก็เดี๋ยวรีบไหว้แล้วก็ รีบไปวัดที่9นะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบเหนื่อยมาก โอเคค่ะ ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเพิ่งเสร็จจากไหว้วัดไร่ขิงนะคะ ก็เป็นวัดที่ 8 แล้วก็คือตอนนี้เวลามันเกือบจะ6โมงแล้ว ซึ่งเราอะไปดูมาว่าวัดสุดท้ายที่เราจะไปอะเขาจะปิด6โมงนะคะ เราลองคำนวณเวลาแล้วมันไปไม่ทันนะคะ ก็เลยกะว่าจบคลิปแบบนี้แหละ 8 วัดนะคะ ทั้งหมดวันนี้นะคะ เราก็ได้ไปทำบุญไหว้พระกันทั้งหมด 8 วัดค่ะทุกคนก็ ที่วัดไร่ขิงมีของกินขายนะคะ ก็เลยไปซื้อมานั่งกินในรถค่ะ ก็ไปแล้วค่ะทุกคนจบคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากจะ เขาเรียกไงนะ ไปตามรอยก็ได้นะคะ ก็สามารถไปทำบุญ 8 วัด <laughs> ไม่ใช่ 9 วัดแล้วนะคะ 8 วัดนะคะ one day trip ได้เลยค่ะ โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Ploywyreview ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย